สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเชฟหนูดีเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองนะคะ ช่วงโควิด วันนี้เชฟจะมากินแกงหน่อไม้ค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ แล้วก็จะมีปลาเค็มนะคะ เป็นปลาทูหอมทอดค่ะ มากินกันเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียว อร่อยเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ผมจริงเชฟนะคะ ออกจะโลโซไปหน่อยค่ะ ชะอม ไหล ช่วงกักตัวก็กินตามมีตามเกิดนะคะ ไม่ได้กินอะไรเลิศหรูอลังการมากค่ะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย เชฟก็หยุดงานเป็นเดือนเลยนะคะ ผมจะหยิกๆหน่อย ไม่ได้ดัดนะคะ ปลาทูเค็มหอม รถไฟค่ะ อันนี้ก็กินไม่หมดก็เก็บไว้อีก กินได้3-4วันเลยค่ะ แกงเปิดก็ทำใส่กล่องไว้เลย เชฟทำใส่กล่องไว้เลยค่ะ กินได้3-4วัน ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ยังจำกันได้หรือเปล่าคะ ช่องเชฟหนูดีไทยแลนด์นะคะ ฝากติดตามด้วย แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ คำใหญ่ๆไปเลย ไม่เจอกันนานมากทีเดียว คิดถึงมากเลยค่ะ น้องข้าวเหนียว น้องหน่อย พี่หน่อยคิดถึงมากเลยนะ แล้วก็อีกหลายหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ คิดถึงมากเลย ยิ่งน้องข้าวเหนียวยิ่งคิดถึงเลยน้องข้าวเหนียว ไม่รู้จะดูเปล่านะ แต่คิดถึงมาก เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ เชฟตอบเม้นช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีช่วงนี้เชฟก็เพิ่งฟื้นตัวนะคะ เชฟก็ไม่สบายมาหลายวันเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ ไม่สบายบางทีทำให้เราวิตกจริตก็มีนะคะ มันกลัวไปหมดแต่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ แต่เราก็ต้องอยู่อย่างมีสตินะคะเพื่อนๆ ใช้เงินก็ต้องใช้อย่างประหยัดจริงๆนะคะ ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปเร็วด้วยนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเลย เชฟไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดพัดลมแล้วเสียงมันจะเข้ากล้องมันจะได้ยินอื้อๆไง ก็เลยกินแบบร้อนๆนี่แหละ อุณหภูมิร่างกายจะได้ร้อนแรงค่ะ ผักขะแยงค่ะ แล้วก็ ชะอมค่ะ ไม่ได้กินโชว์นานแต่กินทุกวันนะ กินทุกวันแต่ไม่ได้ลงกล้อง สมุนก็อยู่เหมือนเดิมนะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างมารบกวนเชฟอีกไม่นานเนี่ยค่ะ ที่เห็นหางอยู่เนี่ย พลังงานบางอย่างนะคะ ยังอยู่ดีมีแรงทุกตัวนะ มีมาสองตัวนะคะ อันนี้น้องทับทิมมาแล้วค่ะหนึ่งท่าน น้องทับทิมเป็นเพศเมียนะคะ ตัวนี้เป็นเพศเมียค่ะ นางชอบกินปลานะคะ ตอนนี้รู้สึกนางจะมาวุ่นวายกับปลาของเชฟแล้วนะคะ อันนี้น้องทับทิมนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่แต่พอจับได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ชื่อเจ้าอุ่นนะ <laughs> ตัวนี้จับได้ค่ะ น้องเจ้าอุ่น น่ารักมากเลยอะ <laughs> ลูกชายเชฟอะชื่อน้องอุ่นค่ะ ร้อนจริงๆนะพี่น้อง มาเด้อ น้องข้าวเหนียวน้องหน่อย มานะ พี่หน่อยน้องหน่อย หลายช่องที่เป็นเพื่อนกันนะ มากินด้วยกันเลยทุกท่าน เชฟไม่หยิ่งนะคะ ไปเที่ยวหาทุกบ้านอยู่แล้วค่ะ แต่บางทีนานๆจะไปอะไรเงี้ย แต่ก็ไปแน่นอน เพราะว่าบางทีเชฟก็ท้อนะ บางทีก็คิดว่าไม่อยากทำเหมือนกันแหละ YouTube แต่ว่าอาหารนี่เราก็ซื้อมากินทุกวัน ส่วนมากไม่ค่อยได้ลงหรอกค่ะ คิดถึงเพื่อนก็เลยมาลงบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องอุ่นรบกวน เชฟต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามเชฟด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อุ่น บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย